Happy มากๆครับรู้สึกดีมากๆเลยคือคนรอบข้างก็จะทักว่าทำที่ไหนมาคือจมูกทรงสวยมากๆคือหลายๆคนคืออยากทำตามเลยแต่พอหลังจากทำเสร็จแล้วคือ cast งานที่ไหนคือผ่านฉลุยทุกงานเลยครับ
เออ
คือจะเป็นคนที่มี hump ที่ค่อนข้างสูงครับเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาจะไป cast งานอย่างเงี้ยครับมันจะถ่ายรูปออกมายากก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจครับตอนเข้ามานะครับก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำแบบไหนก็คือกะจะมา
อืม ค่ะ
consult กับคุณหมอก่อนมี reference ไหมอ่ะแล้วก็คุณหมอดีไซน์ออกแบบให้เลยทำเสร็จปุ๊บสบายใจครับเพราะว่าทำออกมาแล้วทรงสวยมากๆหลังจากเสริมไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไปออกงานถ่ายแบบแล้วทำงานได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกติเลยครับ
อืม ค่ะ
happy มากๆครับรู้สึกดีมากๆเลยคือคนรอบข้างก็จะทักว่าทำที่ไหนมาคือจมูกทรงสวยมากๆคือหลายๆคนคืออยากทำตามเลยจากคนที่ไม่เคยทำนะครับคือพอเห็นแล้วแบบเอ้ยจมูกทรงสวยอยากจะทำมั่งเราก็แนะนำที่นี่เลยครับเพราะว่าเราทำมาแล้วเรารู้สึกภูมิใจมากๆ
อืม